ตัวเราเองต้องรู้ว่าตัวเราเป็นยังไง คนมีคู่คนไม่มีคู่เป็นเรื่องปกติ คู่เป็นกรรมฟ้าลิขิตไหม คู่ของเราอ่ะเป็นกรรมฟ้าลิขิตไหม ลิขิตนะโยมพร หน้าที่การงานเป็นกรรมฟ้าลิขิตไหม เป็น ที่อยู่อาศัยเป็นกรรมฟ้าลิขิตไหม เป็น กรรมฟ้าลิขิตเราฝืนได้ไหม กรรมฟ้าลิขิตฝืนได้ไหม โยมแมวน้อยกรรมฟ้าลิขิตฝืนได้ไหม กรรมฟ้าลิขิต ฝืนได้ก็ต่อเมื่อเรารับกรรมนั้นแล้ว ถ้าเรารับกรรมนั้นแล้วกรรมฟ้าลิขิตนั้นฝืนได้ไหม ได้ทุกวันนี้คุณโยมพยายามจะเดินหนีกรรมหรืออยู่เพื่อเรียนรู้กรรมของตัวเอง หนีกรรมนะ เจอกรรมปุ๊บเดินหนีกรรมเลย แต่มีน้อยคนที่จะเดินเข้าไปเรียนรู้กรรมของตัวเอง หลักการง่ายๆเลยคือ1รับความเป็นจริง2อยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ ทุกวันนี้2ข้อนี้คุณโยมยังไม่มีเลยนะรับความจริงไม่ได้อยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้บ้างไม่ได้บ้างสุดท้ายมาบอกไว้เลยว่าอยู่ไม่ได้ เป็นชาวพุทธแต่เราก็ลืมพระพุทธเจ้า เป็นชาวพุทธแต่เราไม่เคยนึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เราเป็นชาวพุทธเราต้องบอกว่าเรานี่เป็นชาวพุทธเป็นศิษย์มีครูมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานบอกเลยลูกขอกราบองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า คุณโยมตั้งจิตอย่างนี้ไหม เขาบอกว่ากราบพระพุทธระวังสะดุดทองคำ อ่านพระธรรม ระวังไปสะดุดใบลาน กราบพระสงฆ์ระวังไปหลงลูกชาวบ้าน กราบพระพุทธระวังสะดุดทองคำคุณโยมไปกราบพระมาเนี่ยถามตัวเองดูนะกราบพระแต่ละวัดเนี่ย คุณโยมมีเพียงแค่ว่าพระวัดนี้สวย ถ่ายรูปลงเฟซอินสตาแกรมส่งไลน์อยู่วัดนี้เช็คอิน แค่นี้ กราบพระพุทธสะดุดทองคำวัดนี้หุ้มทองทั้งองค์เลย แต่มีใครบ้างที่กราบพุทธเจ้าแล้วพุทธรูปแล้วจิตวิญญาณมุ่งถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ กราบปุ๊บเนี่ยจิตของเราเนี่ยเข้าถึงจิตวิญญาณพุทธเจ้าเลย น้อยมาก ดูพระธรรมก็ไปหลงในใบลานซะ รู้หมดคัมภีร์นี่45 เล่มพระไตรปิฎกเนี่ยแบ่งเป็นกี่หมวดรู้หมดแต่สุดท้ายมาหลักธรรมที่จะนำตัวเองขึ้นสู่สภาวะจิตที่ดีงามได้ไม่รู้รู้แต่หลักการเห็นไหมกำแพงหน้าวัดเขียนติดไว้ว่ายังไงคุณโยมอ่านไหม ประมาณล็อกที่4ที่5เนี่ย ศึกษาธรรมะแต่อย่าลืมปฏิบัติธรรมอย่าศึกษาธรรมจนลืมปฏิบัติธรรม ปี 60 ที่ผ่านมาอ่านหนังสือธรรมะจบกี่เล่ม ฟังธรรมะรวมกันได้24 ชั่วโมงไหม อาจจะถึง ศัตรูเพิ่มขึ้นหรือศัตรูลดลงไม่ต้องถามนะบุญบารมีตัวเองเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยถามตัวเองเลยศัตรูเพิ่มขึ้นหรือศัตรูลดลงปีที่ผ่านมา ความสุขเพิ่มขึ้นหรือความสุขลดลง หากคุณโยมเป็นคนมีสติเป็นคนมีปัญญาเป็นคนที่สามารถเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้ อะไรเป็นตัววัดว่าคุณโยมสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชีวิตของคุณโยมมีความสุขหรือเปล่า ถ้าชีวิตมีความสุขแปลว่าเราใช้สติปัญญาถูก เราใช้ทุกอย่างที่มีถูกแต่ทุกอย่างมีหมดแต่ชีวิตไม่มีความสุขเนี่ย ไหวไหม ต้องเปลี่ยนสูตรชีวิต ดังนั้นอย่าลืมพระพุทธเจ้า ถ้าคุณโยมลืมพุทธเจ้าเราเป็นชาวพุทธที่กราบพุทธรูปนี่ สะดุดแต่ทองคำอ่านพระธรรมสะดุดแต่ใบลาน กราบพระสงฆ์ระวังไปหลงลูกชาวบ้าน ก็หมายความว่า ศรัทธามีมากจนเกินไปความศรัทธาจะกลายเป็นอะไร ศรัทธามีมากกลายเป็นงมงาย ปัญญามีมากกลายเป็น ทิฏฐิ ความเพียรมีมากกลายเป็น ความท้อแท้และเหนื่อยล้าแต่อะไรมียิ่งมากยิ่งดี สติ สตินะ